It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เซมตี้นะซ้ายล่างเมื่อกี้ นี่
เฮ้ย นี่คือ MiTH นะฮะ
ครับแหมน้องปื้มนะ
เฮ้ย เต็มจอแล้วเหรอ
เต็มเต็มจอแล้วฮะตัวที
เขามั่นใจแล้วเหรอฮะ
มามั่นใจแล้วฮะ
เต็มจอแล้วนะ
แต่ซ้ายล่างนะฮะเมื่อไหร่มั่นใจ
ซ้ายล่างนี่คือเป็นเอกลักษณ์เขาครับผม
<laughs> โอเค
อันนี้ไม่ได้
นี่ต้อง วัดองศามาเป๊ะเหมือนกันนะ
เป๊ะตลอด เป๊ะตลอด เป๊ะตลอดนะครับผม
ตบจะหานะถ้าเกิดเขานั่งตรงกลางแล้วเพื่อนเขาเปิดเต็มจอแล้วเห็น
ผมว่าเขาเซตมาแล้ว
เขาเลือกที่จะนั่งริม
เจคอบเลยต้องอยู่มุมนี้
ครับผมแม่ก็ MiTH ครับ แล้วรวมไปถึงนี่ฮะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็พร้อมอยู่ในเกาะเตรียมโดดแล้วนะครับ
ครับ เอาละท่านผู้ชมครับ นี่คือ เอฟ เอส Thailand Pubg Pro League scrim กันอีกครั้งหนึ่งครับ หก วันนะท่านผู้ชมครับ สัปดาห์นี้ สาม วันติดเลยคือวันนี้พรุ่งนี้และมะรืนนี้นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนสัปดาห์หน้านะครับ ที่เราเห็นตามตารางได้เลย หรือใครอยากจะติดตามอะไรก็ดูหน้า
อ่า
Facebook Fanpage ของ เอฟ เอส Thailand ฝากกด
ถูกต้อง
Subscribe ฝากกดติดตามกันไปด้วยนะครับทุกๆช่องทางครับ
ครับ
เอาละครับ มาดูกันครับท่านผู้ชมครับ เตรียมพร้อมกันหน่อยก่อนจะเข้าสู่ PUBG Thailand Series ที่จะเกิดขึ้นซีซั่นต้นปีนะก็คือเดือนหน้าโดยประมาณ
อ่า ถูกต้อง
นะครับผมอึดใจเดียวเท่านั้นก็เริ่มแล้วละครับ แล้วตอนนี้เครื่องบินออกบินจากล่างขึ้นบนครับ
อ่า ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมใน Exclusive Content ตรงนี้นะครับ ก็ Subscribe กันได้นะครับใน twitch dot tv นะครับ
ฮะ
ก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับรับชมกันแบบไม่โดนแอดเลยนะครับ
ครับผม
นะฮะเฮ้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 
มาแล้วฮะ
ลายเครื่องบินนะฮะเอาเริ่มต้นมาเกมแรกเป็นไงฮะซ้ายล่างขึ้นไปขวาบนแบบทิ่มๆโด่งๆขึ้นไป
ถูกต้องเลยครับภาพการแผนที่แบบนี้ก็น่าจะเหนื่อยๆหน่อยทางด้านขวาสุดของแผนที่
นะ ใช่
นอกนั้นน่าจะไปได้หมดนะครับ ไม่น่าติดอะไรครับไมต้าพาวเวอร์น่าจะเป็นเมืองเดียวที่มีปัญหานะฮะตอนนี้
ถูกต้อง
ส่วนซ้ายบนซากี้ก็เหนื่อยหน่อย
บุรีรัมย์ อืมบุรีรัมย์น่าจะลงซ้ายครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นเมืองทางเลือกสองเขาเลยครับในลายเครื่องบินที่เป็นแบบนี้ ไม่ฝืนไปถึง ไมต้าพาวเวอร์นะ
ถูกต้องครับ
เอาละต้นสายค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันนะฮะเพราะว่าโค้ชฮะโดดลงน้ำกันไป
ใช่
<laughs> แม่ตกใจเหมือนกัน
ใช่ไหมเนื่องจากเป็น scrim ฮะเราก็เลยให้โค้ชเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ
อ่าใช่
จะได้มาส่องฟอร์มลูกทีมซะหน่อยเขาเรียกว่าส่งส่งเสริมอาชีพโค้ชฮะ
ครับผม อ่า
ให้มีงานทำ
ถูกต้องนะครับ
นะครับผม
Analysis Coach นะครับผู้จัดการทีมอะไรก็ว่าไปนะครับที่ทำหน้าที่ตรงนี้ใช่
เออ แล้วแต่เขาจะส่งเข้ามาถูกต้องเลยฮะ
เบลมอสนะวันนี้ The Trade Gaming ครับก็
น่าสนใจเหมือนกัน
จุดเดิมที่เขาลงนะครับ High Smoke แล้วบริเวณใกล้ๆครับ
ครับ วันนี้นะชาร์เปอร์ส่งผู้เล่นนิรนามมันหนึ่ง
ครับผม
ทางโค้ชของทีมเขาโทรมาคุยกับผมละ
บอกห้ามบอกนะ
ว่า รอเปิดตัว
นี่
ครับผมผมก็บอกไปไม่ได้ละฮะว่าโค้ชตายไปหมดแล้วตอนนี้ท่านผู้ชม
นะครับ <laughs> มาตกใจเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ว่าใกล้ๆพี่อาร์ตใกล้ๆ
ชาเปอร์
ชาร์เปอร์ไม่ใช่โค้ชนะท่านผู้ชมถือลูกซองอะไรเข้ามาเรียบร้อยไหมเรียบเรียบร้อยไหม
ชื่อ หุย
อุ้ย
test player ฮะ
ฮะ
สงสัยจะไม่ผ่าน แม่ชุดแรกเหลือหนึ่ง
เฮ้ยนี่คอนเทนต์มันเนี่ยพูดถึงก็มาเลยนะครับ
เออ
test player
เทเทเยอร์นะ
แม่
แม่
player cam ไม่เปิดด้วยนะครับผม
เรียกเพื่อนให้ไวเหมือนกัน
<laughs> เฮ้ยมาแล้วเพื่อน
โอ้ยาเยอะไม่เก็บมาด้วยฮะตรงนี้
อันนี้โค้ชจับตามองที่เกมแรกเลยฮะแบบเฮ้ยมันต้องส่งผลให้ต่อทีม
ค่อนข้างกดดันเหมือนกัน
เป็นผู้เล่นใหม่
ครับผม
นะครับตอนนี้เล่นเหลือหนึ่งฮะแล้วดี
โอ้ยประตูจะเปิดไปทางไหน
โอ้โหแล้วเจอกับใครเจอกับเพชรเด็ดนะ
เพชรเรดลูกซองด้วยเขาของเม็ดเดียวรู้เรื่อง
เฮ้ยเพชรเด็ดก็งานจะงอกเหมือนกันท่านผู้ชมฮะ
อ่ะเพื่อนเขามาช่วยแล้วครับตอนนี้สำหรับชาร์เปอร์ครับแล้ววงเมื่อกี้ปรากฏขึ้นมาเป็นวงซ้ายฮะพี่อู
ใช่ครับพี่อาร์แล้วซิกแซกเข้ามาเติมแล้วนะครับบอกให้ผู้เล่นใหม่แบบนี้แล้วชิกซิ่งก็เข้ามาเติมเหมือนกันเอาแล้วครับแล้วบอลจังหวะนี้บอสเซนนะโอ้โหไปน็อกทางเวจาลีนของเซเวอีสปอร์ตน่าจะเป็นเรื่องของเมืองแหละแล้วก็ไลน์มูฟ
นะฮะ ครับ ไปน้องเอวาจารี ใช่ครับ
เรียบร้อยเพชรเด็ดไปน็อกเทสเพเยอร์และแม็กซ์นัทจังหวะนี้ไปน็อกเพชรเด็ดเทสน็อกมาเหมือนกันตีน้อยตีน้อยขึ้นมาว่าไงแล้วซิกแซกไปเก็บเพชรเด็ดออกจากเกมไปซิกแซกซิกแซก ไม่มี scope แบริวว่าไงฮะตอนนี้ดูดูด้อมด้อมมองๆอยู่
คือคู่นี้ลงใกล้กันมากครับแมจิกแล้วจัสเมนต์ซ้ำเอวาจารีออกจากเกมไปแล้วแล้วโดนยิงแล้วเบอร์เรียบร้อยมาหูเกือบน็อกเหมือนกันนะเมื่อกี้
ขาดไปหนึ่งขาดไปหนึ่งแล้วพี่เบนซ์เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ก็ซ้ำไม่ได้แล้วนะพี่เบนซ์ก็เพิ่งเปิดตัวกับ
ใช่ฮะ
เอฟ ดับเบิลยู อี Sport ไป
ครับผม
ตอนแรกนี่เอามา test ตอนนี้ประกาศ line up แล้วสำหรับพี่เบนซ์
ประกาศชัดเจน
Just Moment นะครับผม
นะครับ มากอสครับโอ้แล้วขึ้นมาปะทะระเบิดสองลูกหยอดหยอดลงไปฮะเอียรีนาสองท่านตรงนี้แอมฟารอสครับ
ยังไงครับแล้ว Jacob น็อกซิงเกิลไปน็อกทางลิลิกนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหโมซินนาแกนนะฮะโอ้โหเทนมันกำลังมาเฮ้ย
โดนนี่ คูณสาม
ถามจริง Ezqelusia ไปน็อกเอ็กคาริเบอร์ไปครับ
นี่ไง
Ezqelusia ไปซ้ำเอ็กคาริเบอร์ออกจากเกมไป เฮ้ย
อ่า
แล้วใกล้ๆมีครับใกล้ๆมีฮะรางน้ำใกล้ๆกันจังหวะนี้ Jacob Jacob พยายามจะดูตำแหน่งอยู่ครับแล้วดูฮะแม่ขึ้นมา scope มาปืนก็ไม่ค่อยพอ scope ก็อนาถาโอ้โห
คือปืนกลก็เป็น เอ เค ฮะก็เลยไม่ค่อยอยากจะยิงเท่าไหร่
ครับผม โอ้แล้วหมวกนี่โล้นมาเลยฮะหมวก
ใช่ครับ แดงเถือกหมดเลยอัมฟารอสครับ
แนฟรอสรอจังหวะอยู่ครับ
คือลานะตรงนี้นี่สี่ทีมนะท่านผู้ชมเอ้ย
ใช่ครับ
บริมอร์เออารีนาบุรีรัมย์ครับแล้วก็รวมไปถึงข้างๆก็มี AG มาด้วยฮะอย่างอาร์มอรี่เกมมิ่ง
ใช่ครับ เราดูครับมิดรกนันไมครับพยายามกระโดดขึ้นถังน้ำมันและกระโดดเช็คอยู่ครับรกนันไมโฟกัสอยู่นะฮะตรงนี้สิบสี่ทีมสี่สิบเก้าชีวิตท่านผู้ชมครับดูจริงจังกันมากนะฮะ
จริงจังจัดเลยฮะ
สำหรับการซ้อมในวันนี้ของทางสคิมโปรลีของเราอันนี้ครับไทยเป็นไทยแลนด์
ครับ น่าจะเป็นด้วยความที่เป็น scrim แรกๆของปีด้วยนะ
ใช่แล้วผมว่ามันน่าจะเป็นการเช็คจุดแหละ
ใช่ครับ
ลองเชิงพี่อาร์ตเอ้ย
อืม ครับ
เราแบบหลายๆทีมนะครับพลาดการไปชิงแชมป์โลกนะ
อ่า
แวบเดียวมาอีกแล้วนะ
มามาอีกแล้วฮะ
นี่ผมว่าไม่เกินสามสิบวันนะ ก็เข้าสู่ลูปของความเครียดอีกแล้วนะฮะ
ใช่ครับถูกต้องฮะ
ผมบอกก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เลิกว่า
มีซ้อมต้องซ้อมแบบเก็บทุกเม็ดอะตอนเนี้ย
เต็มข้อนะครับ
ไม่งั้นนั่งร้องไห้กันอีกนะครับผม
ครับ นะฮะตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับวงเด้งเข้าหาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและวอลดัสครับ
เฮ้ยวอลดัสสวยที่สุดเลยฮะ
อืม
ผมบอกเลยว่าวอลดัสนี่แจ่มแจ่มเลยท่านผู้ชมเอ้ยแล้วด้านบนเนี่ยคราวนี้งานจะงอกกันหมด เอฟ ดับเบิลยู ใหม่หนึ่งทีมที่ดูสวยครับโล่งโจ้งเข้ามาเลยฮะ
เออ
เอฟ ดับเบิลยู เคลื่อนตัวมาดีอาร์มอรี่เกมมิ่งครับก็มาจองด้านขวามือของวงเหมือนกันก็ดูสวยเช่นเดียวกันครับคราวนี้ด้านบนล่ะครับผมบอกเลยว่าวิกฤตฮะเขาขึ้นรถมาตรงนี้ไอ้มาเดตีใส่ อี อารีนา ตีใส่อุโมงค์มาแล้วระเบิด Jacob ไปน็อกอีโคโนมี่ไปครับแล้วดูแอฟฟารอสบอกอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเยอะเหลือเกินแอฟฟารอสพลิกมาแอฟฟารอสพลิกมาโดนยิงเจ็บหนักแอฟฟารอสแล้วลงน้ำมาไปน็อกแอฟฟารอสได้อีโคโนมี่โดนโดนโดน steal kill จากจัมเอฟฟอร์ลิลิกไปน็อก Jacob น็อตซิงเกิล
เอาแล้วครับ Jacob ไปโดนดักด้านหลังฮะลิลิกซ์ แล้วแทนที่ว่าจะออกไปได้ทีนี้โดนปิดประตูทางออกเหมือนกันรถนันมาครับได้คิวจากฟาร์ลอสไปแล้วครับ
แล้วออกมาแบบนี้ต้องเล่น skill play มาริมอมาแจมาลิลิกลาเบิดน้องธนวัฒน์สั่งเข้าเท้าไปทีตรงนี้แล้วดู อี เอ อี เอ กับมารินมอที่ทีมเดียวกันมะเนี่ยโอ้ดูได้แจก option ไปเต็มลิลิกน็อก Ezqelusia เหยียบระเบิดไม่พักเหมือนกันเลยไมเดส
โอมา
แล้วโลนไมเนียนๆอยู่คนเดียวเฉาก้วยมาแล้วแล้วเทพเยระเบิดน็อกทูเคซี่ไปแล้วเนสบอยไปน็อกปีเตอร์แม็กของดีฟินิตี้เหมือนกันโลนไมรอจังหวะอยู่แล้วจัมเอโฟแล้วจัมเอโฟจนโลนไมไปน็อกได้เฉาก้วยโดนไปโลนไมขึ้นมาดูจังหวะนิดหนึ่งแล้วหวังจะซ้ำเอาแต้มก่อนหรือเปล่าโลนไมดึงจังหวะไว้แล้วไฟแล้วไฟเข้าไปโดนตัวเองไหมอยู่เกือบ
อุ้ย ติดขอบฮะ
แล้วเทพเยอร์จังหวะนี้น็อกที่ได้ตีน้อยระเบิดไปแล้วโลนันไม double kill ไปเรียบร้อยมาเทพเยอร์ได้แต้มจากทูเคซี่ไปเทพเยอร์มาเหมือนกัน
มาเหมือนกันนะครับผมแหมเทสเพลเยอร์ได้คิวจากทูเคซี่หลายๆตายไปนะครับเมื่อกี้โรสแอนไมครับผู้เหลือรอดชีวิตของ
สำหรับชาเปอร์
MiTH แล้วดูฮะ Thunder Freak ไปน็อกใส่เทสเพลเยอร์ของชาร์เปอร์จนได้ครับ
ครับให้กับบุรีรัมย์ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวยิงตัวหน้าโดนตัวหลังเว้ย
เอ้ยโอ้โห
<laughs>
คือบุรีรัมย์เนี่ยไม่เห็นแต่ชาเปอร์เห็นเนี่ยคนในซี่บอกเขายิงอะไรวะเขายิงอะไรกันคุณชาเปอร์แล้วดูฮะโนด้าโนด้ากำระเบิดไว้ตอนที่บุรีรัมย์ยังไม่รู้รถไมล์เป็นคนที่ห้าของของเขานะคือย้ายไปอยู่บุรีรัมย์แล้วนะครับผมแล้วดูโนด้าโนด้าเข้ามาไฟใหญ่อุ้ยแล้วมิงมิงแม้จอนี้ไปน็อกเทปไปเยอะของชาเปอร์ไปครับท่านผู้ชมครับดูว่าเสิร์ฟคัทแล้วน้องเรย์ไปน็อก
ใช่ครับถูกต้อง เอาแล้ว
eaddy เลิฟ Pubg ไปแล้วคอนซี่ไปน็อกซีแซกไปแล้วรถน้ำมันเป็นซีคิว eaddy มาได้แล้วมิงมิงจะมิงมิงไว้ตรงนี้แล้วมิงแม้ไปเก็บซีแซกจะเก็บไปแล้วมิงมิงมิงแมท double kill เทปเยอร์ไปรถน้ำมันไปน็อกโนด้าได้
เฮ้ยโอ้
ก่อนโคเนซี่หันมาเก็บโรนันไมไป
คือยิงเพลินแล้วรถมาเมื่อกี้แต่ไม่ได้คิวนะ
แต่เสียหายเลยฮะบุรีรัมย์เสียหายเลยครับโดนหลังเข้าครับแล้วดูแม็กซ์นัทไหลตายไปครับเทพแมวเหลือคนเดียวต้องมา
ใช่ครับใช่ครับ
reset ฉุกเพื่อนก่อนแล้วภาพตัดกลับมาเซอร์คัสออกมายิงแล้วตีน้อยรอเป้าอยู่ตีน้อยรอเป้าอยู่แล้วดูตรงนี้โนด้าไหลตายไปเป็นของโรกนันไมครับแต้ม kill
อ่า เอาละครับตอนแรกก็ก็กลายเป็นว่ารถน้ำมันคือได้สองคิวจาก eaddy แล้วก็ noardra นะครับ
ถูกต้องครับ
มาดูฮะเซอร์คัสครับเซอร์คัสมิงแมสเดินแนวหน้ามา scope เช็คมีแต่ศพที่นอนอยู่ตอนนี้แล้ว เอ ดับเบิลยู เนี่ยรักษาตัวสวยมากนะครับ เอ ดับเบิลยู ครับ
เอฟ ดับเบิลยู เนี่ยหยุดอ้าวแล้วกลับไปในวงเด้งหาเขาด้วย เอ ดับเบิลยู สวยๆเลยท่านผู้ชมเอ้ยแล้วดูไฟลุกไฟลุกเรียบร้อยมิงแมสไปเก็บตีน้อย พี พี ที ชาร์เปอร์จบไปแล้วอันดับห้าตอนนี้เหลือสี่ทีมพี่อาร์ต
แหมจะเป็นส้มๆในไก่แรกหรือเปล่าครับในสกิมของเรานะครับสงสัยไม่เคยเห็นมาก่อน
เอ้ยเอาอีกแล้วเหรอฮะชาร์เปอร์กับเมจิกนะพี่อาร์ตนะ
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหรือเปล่าฮะตรงบริเวณที่กักกักกันตรงนั้นนะครับนี่ภาพจับมาที่เดิมเลยเฮ้ยนี่ฉายมาเนี่ยเทสเพลเยอร์หยิบลูกซองขึ้นมา
Test Player บ้านเดิมเลยครับ
ต่างคนต่างลูกซองฮะ
อ่า รอบนี้นี่ยังไม่มีใครเปิดกันก่อนนะ อุ้ยแล้ววง
วงล่างกินน้ำเต็มๆฮะโอ้โหผมบอกเลยบันเทิงและธนวัฒน์ฮะท่านผู้ชมครับอีรีนาอีอารีนาเนียนอยู่ในบ้านและเพชรเด็ดเปิดมาตีน้อยเพชรเด็ด
อ้าว
double knock ครับท่านผู้ชมครับ
คดีพลิก เกมแรกเนี่ยคือเมจิกโดนเก็บนะครับ
และเพชรเด็ดนี่แหละฮะที่โดนนะฮะและเพชรเด็ดเพชรเด็ดทำไมลูกซองมันทรงพลังขนาดนี้
อืม เกาะเกิดไม่มีแบบนี้นะฮะเม็ดเดียวรู้เรื่อง
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห้
โอ ยข่าวนี้ข่าวนี้งานจะงอกเอาฮะสำหรับแม็กโซนัทเรียบร้อยเลออนคิวให้
เรียบร้อย
เอ็ม สิบหก headshot แม็กโซนัทครับต้องบอกว่าเนี่ยท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่มัน ต้องระวังเลยฮะ
อันตรายอืมอันตรายครับ
แต่ว่าบ้านหลังนี้เขาไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งเลย
เมจิกกับชาร์เปอร์เขาตัดสินใจแล้วบ้านนี้มีตายเป็นตายฮะ
ครับผม
ต้องบอกว่าตอนนี้อาจจะมีเสมอหนึ่งหนึ่งได้เหมือนกัน
ครับ หนึ่งหนึ่งแล้วแต่ว่ามันยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดไม่หมด
นะครับ
น่าสนใจซะแล้ว
ครับ และชิงซิ่งครับหลังจากที่ปะทะกันในบ้านนั้นปุ๊บต้องฉีกออกมาฟาร์มที่อื่นต่อเลย
ใช่ครับก็ได้มาสามแต้มคิวเลยนะครับสำหรับ Magic Esport ครับ
คุ้มแล้วครับสำหรับแมจิกได้ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้นะครับผมที่ทะเลาะกันระหว่างเกมฮะ
ครับผม มันๆกันมานานแล้ว
คุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วจนนี้บีลีฟไปน็อกทางพาวินพาวินโดนซ้ำจะเกตจากแอมฟอรอสเป็นการ steal kill ไปชิกซิงไปน็อกแอมฟอรอสมาครับเมจิกมาแจมเหมือนกันเอาดิฮะแลกกันไปแลกกันมาตรงนี้แล้วปล่อย option ไปสำหรับเบลมอสแล้วพาตักมาที่บีลีฟบีลีฟมาเพชรเด็ดไปเก็บแอมฟอรอสไปบีลีฟ เอ็ม เค สิบสี่คูณแปดส่งพลัง Jacob ไปน็อกอีกแมทรถไม้ไปเก็บมาได้ครับได้แต้มไปสำหรับ MiTH
เป็นการ steal kill มานะครับตรงนี้ห้า kill ได้มาเทสก็บินลิฟไปน้องสเพชรเรจนได้ครับอีกด้านหนึ่งแล้วธนวัฒน์มาทักโอลิปัส
อะไรยังไง
โอลิปัสธนวัฒน์
ธนวัฒน์โอลิปัสธนวัฒน์ดึงจังหวะหลบอยู่แล้วเจ้าเวไปเก็บเพชรเดชจากเกมไปและอิลิลิกระเบิดไปน็อกสกีได้คิมซิวะโดนน็อกไปจัสเวนจัสเวนดับเบิลคิวแอมยูมากกันคิมซิวะไปโอลิปัสระเบิดน็อกธนวัฒน์สั่งไปโอลิมปัสโอลิมปัสคนเดียวธนวัฒน์เสียเหลี่ยมไปแล้วดู เอ็ม เอช ชลบุรีจะเข้ามาแจมหรือเปล่า Ezqelusia รอจังหวะอยู่ Ezqelusia ป่าไฟเข้าไป Ezqelusia รอจังหวะอยู่ Ezqelusia กำระเบิดคนเดียวจะสร้างปัญหาให้กับประเทศหรือเปล่าโอลิมปัสได้แต้มธนวัฒน์ไป
อุ้ย เอาเลยครับ Ezqelusia เรียบร้อยครับ Ezqelusia ปาระเบิดเก็บ kill โอลิปัสไปธนวัฒน์ได้
โอ้
kill จากมิสเตอร์ออยไปครับ
ใช่แล้วเอ็มเอชชลบุรีเข้ามาตรงนี้ปะทะกับทางอีโคโนมิกมาอยู่จังหวะนี้เดี๋ยวต้องระวังแล้วเขาปาไฟออกมาจอบแจ๊บไม่ได้ถือปืนอีโคโนมิกไป headshot จอบแจ๊บน็อกไปแล้วเก็บจอบแจ๊บจะเก็บไป
ดูให้ดูครับ แล้วเขารูดช็อตแรกมาไงเอ็มเอชชลบุรี
สคิดสคิดรอจังหวะลีลิกว่าไง แล้วเทเพเยอร์จะไม่น็อกบอลเชสได้แล้วเก็บพอเชสออกจากเกมไป
เอา
เอฟ ดับเบิลยู มาสวยเหมือนกัน แต่ว่าพูดไม่ได้การครับบิลิฟโดนน็อกและชิงซิง
ใช่ครับ
double knock ไปเหมือนกันลีโคโนมิกเก็บเจ้าแมวจากเกมไป
โอ้โหเอาละครับเทสเพลเยอร์ครับเดินใส่อย่างเดียวแล้วแบบนี้แล้วเบลมาไปน็อกใส่ Ezqelusia ได้แล้วจังหวะด้านหน้าเทสเพลเยอร์เฟกวัยรุ่นไหมเล่่า
โอ ชิกซิงมาน็อกได้ลิลิกไปน็อกเหมือนกัน้เรียบร้อยชิกซิง
เอ ยจิงซิง
double kill ไปครับโอ้โหเทเพเยอร์บอสเซตไปเลยเลคโคโนมิกระเบิดเก็บสกิลสเกมไป เอฟ ดับเบิลยู จบดับเจ็ดไปเลคโคโนมิกเดินต่อเอโคโนมิกกับลีลิกหกแต้ม
โอ้
kill ของทีม E Arena
ชิกซิง triple kill เก็บสามเลยเมื่อกี้
อย่างคมมาชิกซิงผมบอกก่อนเลย
โอ้โหโหยังคง top form อยู่สำหรับผู้เล่นคนนี้ครับ
โอ้ยครูเซียโดนน็อกแบบนี้ไม่รู้เพื่อนจะชุบได้หรือเปล่าพยายามคลานเอาตัวรอด่อยู่นะครับเหลือ
ใช
Jacob กับโรกนันไมที่มีตำแหน่งที่สวยอยู่แล้วดูตรงนี้ ทู เค ซี่ คนละสีนะฮะ
ใช่ครับ
คือใกล้กันมากแล้วชิกซิ่งเดินมาต่อแต่ว่าหยุดความร้อนแรงโดย
พับเรียบ
True Casey Magic Esport จบอันดับหกครับต้องชมชิกซิ่งนะ
โอ้โหจริงครับชิกซิ่งนี่ได้แต้มให้กับเมจิกมาสวยๆเลยครับแล้วตอนนี้นี่ AG เนี่ยมาเป็นเจ็ด kill แล้วด้วยนะครับ
เอาละเดี๋ยวดูตรงนี้ครับ
โอ้โห
เอ็ม ไอที เอส ครับเหลือสองคนครับไม่รู้ Ezqelusia จะ reset ได้หรือเปล่านะครับพยายามคานเอาตัวรอดอยู่ส่วนเดเทท่านนูรินกับเบลมอสครับ อยู่นอกวงแล้วนะ
อืม
พวกเขาต้องเคลื่อนตัวนะเมื่อกี้นะอยู่ในแอ่งปาโลมานะมาได้เหมือนกัน
ใช่ครับ <laughs>
นะครับผม แล้วดูครับเบลมอสเริ่มแปะ smoke ครับเริ่มแปะ smoke ฮะ เริ่มแปะที่จะเข้าตีใส่ MiTH ครับแล้วเหมือน Jacob จะรักพี่ฮะบอกว่ารักพี่ฮะกลับมา reset ฮะหวังจะช่วยพี่กรีนก่อน
โอ้โห เป็นมอไซค์ออกมาด้วยนะเมื่อกี้คือถ้าวิ่งออกมามีสิทธิ์โดนน็อกเหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับผม
แต่มียานพาหนะที่เป็นมอไซค์แต่หมวกก็ไม่เหลือแล้ว
เขารู้ฮะเขารู้ครับนี่คือความเก๋าเกมในผู้เล่นระดับโปรลีกเขารู้ว่าหนีออกไปหนึ่งคน kill feed แม่นเลยขับรถเข้ามาเติมใส่ทางโรกนันไมล์แล้วไฟขึ้นมาโรกนันไมล์ไฟดักไว้แล้วพยายามเอาตัวรอดโรกนันไมล์โรกนันไมล์เนียนๆอยู่มาดู เอ็ม โฟร์ Red Dot
เป็นการลงของไอล็อกเกอร์ที่อาจจะเป็น blind spot พอดีนะครับเข้าไปแล้วไม่ทันได้เห็น
หัวใจจะขาดอยากจะปีนขึ้นชั้นสอง
โอ้โห
ปล่อย option เข้าไปก่อนครับจังหวะนี้ของทางเดรเทสแล้วดูเบลมอสกับนูริน แล้วมี option ไฟมาช่วยจากอีกตึกหนึ่ง Jacob ออกมา Ezqelusia เดินไดเข้ามาหลัง
เอ้ย
barrier โรนไมเนียนๆอยู่แล้วดูด้านนอกประเทศรวบเข้ามา Jacob น็อตซิงเกิล Jacob รอเป้าเบลมอสรอเป้านูรินเข้ามานูรินโดนยิงเจ็บมากแล้วโรนไมโดนนูริน
โอ้ย
trade มาเหมือนกันแล้วดูจังหวะนี้นูรินของฝาแล้ว Jacob trade มาเหมือนกัน headshot นูรินไปเบลมอสไป trade Jacob ไป one on one Ezqelusia Ezqelusia กับเบลมอส Ezqelusia กับเบลมอสรอจังหวะ
อุ้ยแล้วเขา drop ไฟมาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ Ezqelusia กระโดดข้ามมาก่อนลิลิกไปเก็บจูริออกจากเกมไปครับตอนนี้เหลือ top สี่
อุ้ยแล้วเขาไม่จะมาปั่นป่วนแล้วด้านด้านนอกยิง Ezqelusia อยู่ด้วยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับสวยงามครับเดเทสสองคนจากที่จะไม่รอดท่านผู้ชมดูสิครับนี่คือผู้เล่นระดับโปรลีกคุณสองคนในแอ่งปาโลมาฮะ
มาแล้วออกมาเก็บคิว MiTH หมดทีมเลย
แล้วจะแชมป์เอา
ทำเป็นเล่น
จะแชมป์เอาเพราะพื้นที่เขาดูดีกับอีอารีนาแต่อาร์มอรี่เกมมิ่งคือตัวแปรเหมือนกันเพราะทูเคซี่จะเข้าหลังหรือเปล่า
ใช่ครับ เอาละครับเอริน่าเหมือนจะเดินใส่เข้าไปหาทางด้านอาร์มอริเกมมิ่งเหมือนกันนะเมื่อสักครู่นี้ทูเคซี่
ครับ
น็อกบูโซนไปครับแต่จะซ้ำได้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแต้มฟรี
โอ้ยแล้วด้านหน้าเนินต่ำมีคนครับสคีตบอกเฮ้ยเพื่อนถอยก่อนดีกว่านะครับเราอยู่นอกวงมาแล้วเรนเจอร์เอ็กตรงนี้โดนเปิดน็อกไปจากมิตอยเหมือนกัน แล้วไป สอง คนเลยเอ็มพีโดนน็อกจากทางของเบลมอสเป็น double knock จากระเบิดไปครับแล้วโดนซ้ำจากปู่ชิวเหมือนกันมิตอยได้แต้ม kill จากเรนเจอร์เอ็กไปแล้วตัว MiTH ไปหมดเลยฮะ
ตบสิบสองครับแล้วตรงนี้มาโรซิเต็ปน้องใส่สครีนโนด้ามาซ้ำทางฝั่งปฐมพงมาได้โคเนซี่โดนน้องจากทางฝั่ง ยู เอ็น คิว จูริโอไปน็อกอ่ามาปิดงานทางฝั่งโรซิเต็ได้มันถมปิดงานสครีนไปครับที่เราทำไว้จบสิบเอ็ดฮะ
โอ้ดูครับโนเนียมากๆครับขอบวงนะด้านบนนะฮะแล้วจ็อบแจ๊บไม่ไหวครับโดนยิงครับพื้นที่มันเปิดโล่งครับจากทางด้านของอิวาจิรินครับโอซาเวียฟอร์ดเคาะมาอย่างไกลครับแล้วจะซ้ำอยู่แต่ว่าเฉาก๊วยมาแจมด้วยครับพยายามจะ steal kill ให้ได้
โอ้เดเทดเข้มมากเลยนะปิดไฟมิดครับแล้วไม่เสียตัวผู้เล่นโดยฮะและอิวาจิลินครับ ได้แต้มจากทางจ็อบแจ๊บครับไหลตายไปครับ
ก็มี MiTH มาอีกทีมหนึ่งครับสามทีมตรงนี้ยังไง MiTH จอดบนเขาก่อนแล้ววิ่งมาโอ้เป็นขบวนเลยตรงนี้ยังไง Ezqelusia ไปน็อกของราฟลินได้โคโรซี่โดนเปิดน็อกไปจากด้านของทันเดอร์ฟีสเหมือนกัน และดู Jacob ครับไประเบิดน็อกข้างหน้าของนิกกี้ ทู เค ไปครับ Ezqelusia ซ้ำราฟลินออกไปสองไฟครับตรงนี้
โอ้ยแล้วดูฮะโดนปาระเบิดสวนไปเหมือนกันนิวาจิลีนครับปาระเบิดน็อก Jacob มาได้ครับและเทพแมววนบ้านอยู่เทพแมววนบ้านอยู่ทูเครซี่ทูเครซี่มาเจเนอรัลตายวงไปอีกหนึ่งคนโอปอเป็นเปิดน็อกใส่เพชรเบรดมาได้ครับ
เอาละครับกินนี่ครับกินนี่เลแมนครับ แล้วระเบิดมายังไงของ Ezqelusia ซ้ำนิกกี้ทูเคออกจากเกมไปแล้วทูเคซี่ไปเปิดน็อกของ eaddy ได้เหมือนกันลกแนนไมซ้ำเนสออกจากเกมไป eaddy โดนซ้ำจากทูเคซี่มาแล้วเทพแมวไม่ไหวครับ
โอ้ย
ทูเคซี่กระโดดฮิปไฟไปตรงนี้น็อกไปแล้วยังไงเทสเพลเยอร์ไหลตายครับน็อกนอกวงไปแล้วไอโคซีครับโดนเปิดน็อกจากซิกแซกเหมือนกัน
โอ้ยเจอเอ็กซ์ครับโดนซ้ำมาลงนันสมาโดไวจิลีนครับปิดงานไปเหมือนกันธนวัฒน์สั่งครับปิดงานไวจิลีนไป MiTH ครับลำบากเหมือนกันดูเครซี่ปิดงานเทพแมวครับเพชรเดชโดนโอปอนคิวไปอเมริเกมมิ่งครับทูเครซี่ถามจริงแต่เพื่อนแม่นไปไหน
เอาเลยฮะร้อนแรงหรือเปล่าเลยครับบุรีรัมย์เหลือสองคนครับโนด้าโคนาซี่ปาแฟดเข้าไปแล้วใครขับรถผ่านมาตอนนี้ขอเกี่ยวลวกสักหนึ่งหรือเปล่าครับโอ้โหทีทอนไฟตามไปแล้วดับสิบเอ็ดนะฮะจากซิกแซกมาเหมือนกันแล้วโนด้ากดอยู่เคฟได้บอกยิงกันไปก่อนขอเข้าวงก่อนนะ <laughs> โอ้
ขอไปอยู่ด้านบนก่อนแล้วเดี๋ยวมาแน่ไม่ก็ล้อจบอันดับสิบไปสำหรับวอลดัส
เอ็มเอยังไปต่อได้มาแล้วสามสิบ damage เกิดขึ้นมายังไงดีเข้ามาในวงได้ครับชิคซิ่งครับที่ผ่ากลางมาแล้วยังไงหาที่ลงอยู่แล้วไปลายเดียวกับ อีอารีนาเลยแบบนี้ Ezqelusia โดนน็อกจากหมิงมาสไปเหมือนกันครับแล้วซ้ำออกจากเกมไปเลยซิกแซกไหลตายนอกวงไปแล้วธนวัฒน์ซังวิ่งอยู่กับ Jacob น็อตซิงเกิลครับแล้วซิกซิ่งตอนนี้โดนซ้ำออกจากเกมไปเหมือนกันโอ้โหตอนนี้เดือดเดือดมาแล้วเป็นทางด้านของเมจิกครับไปต่อได้
ปิดงานอีรีนาจบอันดับเก้าไปครับแล้วบิลลีฟครับโอ้โหซ้ำฮะโดยรถระเบิดใส่ลีออนสคิวไป Jacob ยังแสบอยู่ไปน็อกใส่แม็กโซนัทตอนนี้มิดเหลือสองคนแต่ว่ายังได้มึงหนึ่งคิวครับ Jacob ซ้ำแม็กโซนัทไปอันเดอร์ฟรีด
อุ้ยอุ้ย
งัดแฟนเข้ามาแล้วยิงด้านหลังเข้าหัวไปหนึ่งนัดแล้วแบบนี้จะซ้ำได้หรือเปล่ามันคารูอยู่ตรงนี้ยังไงนะเดอร์ฟรีดวน
เฮ้ย
วนมาเทพเยอร์ปิดงานพาวินไปจบอันดับแปดครับสำหรับเมจิกอีสปอร์ต
นี่ครับพยายามโถมแฟดเข้าไปนะครับดึงจังหวะอยู่ครับทันเดอร์ฟีสแล้วขวามือมีขวามือมียังไงเอาภาพตัดมาก่อนแล้วไปก่อซ่า double kill เลยครับของทันเดอร์ฟีสคนเดียวปิดงานบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตจบอันดับเจ็ดไปแล้วธนวัฒน์ซังโดนเปิดน็อกจากหน้าของตีน้อย พี พี ที เหมือนกัน
เอาแล้วครับ one on one ครับ Jacob ครับ Jacob กับตีน้อยครับแม่นทั้งคู่อยู่แล้วสองคนที่ซ้ำก่อนไม่เอาทั้งนั้นแหละ ไม่เอาทรงก่อนขอคิวก่อน
ขอคิวก่อนเออ
Jacob บอกว่าได้เพื่อน
มา one on one ครับตีน้อยกับ Jacob มาดูกันเนี้ย scrim นะนี่ฮะกล้าเล่นกล้าเล่นกล้าให้กล้าเล่นกล้ายิงกล้าเล่นกล้ายิงขึ้นมาแล้วนอนเนียนมาจังหวะนี้
เฮ้ย
Jacob ปิดงานไปเลยครับตีน้อยไม่ไหวครับชาร์เปอร์จบอันดับหกไป
โอ้เดี๋ยว Jacob smoke เก้าลูก
อ่าเอาละเพราะว่า
โอ้โหสำลักควันตายกันบ้างอะ
อยู่คนเดียวไงต้องใช้จำเป็น
อ๋อเฮ้ยเขาบอกเขา not single นะ
อืม
ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
ใช่ ไม่แต่ว่าในเกมตอนเนี้ย
อ๋ออยู่คนเดียวละ
นะโซโล่
ได้โทษทีโทษที <laughs> แล้วตรงนี้ครับ The Infinity ครับเข้ามาขอบวงด้านขวาครับใน play zone แต่ว่าที่น่ากลัวคือ เอฟ ดับเบิลยู ล้อมหน้าล้อมหลังบิลีมาปิดหลังให้เฮดเพลเยอร์ขับรถล่อเป้าก่อนเหมือนจะเป็นการล่อแล้วไอบาสครับล่างสุดไอบาสเนี่ย
เฮ้ยเหมือนรู้ไอบาสโฟกัสอยู่ด้านหลังนะฮะ
เอาแล้ว
Jacob ขึ้นมาโอ้โหเนินมันค่อนข้างเยอะและเรียบร้อยบีลีฟครับโดนโฟกัสจากไอบาสเปิดน็อกไปก่อน
นี่ไง ไอบาสรู้ครับเฮ้ยชัดเจน Jacob บอกว่ามันแปลกๆนะ มันแปลกๆนะเพื่อนเฮ้ยต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างเห็นต่างคนเฮ้ย
เฮ้ย Jacob สามนัด
เข้าทุกนัดนะ
จริง
ไหลไหลหัว
ไล่ไล่หัว นะเขามีแต่หัวไล่ตูดตรงนี้
อันนี้ไหลไหลหัว
ใช่
แล้วโอลิมปัสมาฉีกตำแหน่งโดยกลอซ่าแล้วน้องเรครับพยายามจะมาชุบเพื่อน Jacob บอกว่าใจเย็นๆนะเพื่อนสโมกเยอะขอใช้ก่อน
แล้วยังไงส่งเน็ตไปอย่าบอกนะน้องอีกหนึ่งบิลีฟไหลตายหน้าวงไปก่อน Jacob ปูสโมกเปิด vision ให้ตัวเองอยู่แล้วระเบิดลูกนี้แล้วเขาหิ้วไปแล้วครับโอ้
โอ้โหไปละจ้าโชคดีเพื่อน
นี่อะหิ้วมาเขาว่าชุบนะฮะตรงพื้นที่ที่ปลอดภัยนะฮะแล้วยังไงดีด้านหน้าของเซอร์กัสครับกับ MiTH เหลือแค่ Jacob คนเดียว
Jacob น่าจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งไหมฮะ
โอ้ต้องไปต่อ
จ่าย option damage จบแล้วด้วยครับต้องหนีแล้วฮะรอดูวงบีบมาถ้าบีบซ้ายเนี่ย มาบีบขวาไงฮะและโซโล่มาเอาแต่มิสเตอร์ออยครับไปแจมทางฝั่งดีอินฟินิตี้ครับพีเตอร์แมทโดนเปิดน็อกไปและเทสเพลเยอร์ครับมาจ่าย option ใส่ทางฝั่งดีอินฟินิตี้อีกหนึ่งคนเหมือนกัน
เนี่ยโฟกัสหลายทางเหลือเกินนะครับ หนึ่งมาสแล้วยังไง Jacob มีมอไซค์อยู่แวนเข้ามาแวนเข้ามาขอบวงแต่ว่ามิงมาร์ทบอกจัดให้ครับเอ็มไอเอจบอันดับห้าไปครับ
เอา
Jacob ไม่ไหว
เลือดมันร้อนเนี่ยฮะพี่ไอ้น้องฮะตกมอไซค์ไปเลย